สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ จัดหนักจัดเต็ม กองทัพยูเครนส่งจรวด ATACMS ถล่มศูนย์สื่อสารอวกาศของกองทัพ russia ใน Crimea เสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดี และโดรนยูเครนทำลายรถถังยานเกราะของกองทัพ russia จนทำให้ระเบิดแตกกระจายเสียหายยับเยิน และกองทัพยูเครนใช้กระสุนแบบ cluster ถล่มโจมตีทหาร russia และยุทโธปกรณ์ของกองทัพ russia ในแนวหน้าการรบใส่ไม่ยั้ง เมื่อวันที่ 24 มิถุนายน 2567 มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพยูเครนผู้ปกป้องอธิปไตยและกองทัพ russia ผู้รุกรานหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ โดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพยูเครนนะครับได้ใช้ของใหญ่ก็คือจรวด ATACMS นะครับที่รับมอบจากสหรัฐอเมริกาถล่มโจมตีบริเวณที่เรียกว่าศูนย์สื่อสารอวกาศของกองทัพ russia ในพื้นที่แคว้น Crimea นะครับถูกทำลายอย่างย่อยยับด้วยมือของจรวด ATACMS ของกองทัพยูเครนนะครับยิงโจมตีในบริเวณหมู่บ้านวิทิโนนะครับในแคว้น Crimea ดินแดนที่ russia ปล้นยูเครนไปนะครับพี่น้อง ซึ่งศูนย์ดังกล่าวนั้นได้ควบคุมดาวเทียมรวมถึงรักษาการทำงานของกองทัพ russia รวมถึงเชื่อมต่อกับดาวเทียมทหารของกองทัพ russia ด้วยนะครับงานนี้ก็ถูกกองทัพยูเครนใช้จรวด ATACMS ถล่มโจมตีใส่ไม่ยั้งจนทำให้เกิดไฟลุกโชนช่วงชัชวาลเสียหายย่อยยับยามภาพที่เห็นเลยนะครับและสำนักข่าวต่างประเทศก็ได้รายงานเช่นกันนะครับหลายสำนักข่าวด้วยการรายงานไว้ว่ามีวิดีโอที่แคว้น Crimea แสดงให้เห็นไฟลุกโชนเมื่อระบบเรดาร์อวกาศหรือศูนย์ควบคุมอวกาศของกองทัพ russia ในพื้นที่แคว้น Crimea ถูกกำหนดเป้าหมายด้วยจรวด ATACMS ของยูเครนอย่างแม่นยำ โดยยูเครนนะครับได้โจมตีศูนย์กลางเครือข่ายห้วงอวกาศของ russia ใน Crimea ที่ถูก russia ผนวกเข้าด้วยกันซึ่งถูกกล่าวหาว่าถูกใช้โดยกองกำลังการบินและอวกาศของกองทัพ russia โดยกองทัพยูเครนใช้ขีปนาวุธที่สหรัฐจัดหาให้หรือ ATACMS นั่นเองนะครับทำลายจนเสียหายย่อยยับลงไปโดยกองกำลังของยูเครนเปิดตัวการโจมตีของ ATACMS โจมตี Crimea ในเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับและได้โจมตีสำเร็จด้วยนะครับบริเวณศูนย์การสื่อสารอวกาศระยะไกลของ russia ในหมู่บ้านวิทิโน ภูมิภาค Crimea นะครับพี่น้องตามที่หน่วยข่าวกรองของยูเครนรายงานไว้นะครับและมีภาพวิดีโอยืนยันด้วยซึ่งศูนย์เหล่านี้นะครับเป็นหนึ่งใน3กลุ่มอาคารที่ประกอบกันเป็นศูนย์เยปปาโตเรียนะครับเพื่อการสื่อสารห้วงอวกาศของกองทัพ russia ซึ่งสนับสนุนกิจการอวกาศที่มีมนุษย์และหุ่นยนต์โดยมีรายงานว่าสถานที่ดังกล่าวนั้นเคยถูกโจมตีเมื่อเดือนธันวาคมปี 2566 แล้วนะครับครั้งหนึ่งโดยขีปนาวุธร่อนที่เรียกว่า Storm Shadow นะครับที่อังกฤษมอบให้ยูเครนและมาวันนี้ก็ถูกโจมตีอีกครั้งหนึ่งโดย ATACMS ของยูเครนครับที่จัดหาโดยสหรัฐมอบให้ยูเครนยิงโจมตีถล่มทำลายจนทำให้พังพินาศย่อยยับลงไป โดยการโจมตี Crimea เพิ่มสูงขึ้นนะครับจากกองทัพยูเครนหลังจากการลุกรานยูเครนเต็มรูปแบบของประธานาธิบดีเผด็จการปูตินของ russia นะครับที่เริ่มต้นขึ้นเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี 2565 ที่ผ่านมาซึ่งยูเครนนั้นพยายามทวงคืนคาบสมุทร Crimea ที่อยู่ในทะเลดำแห่งนี้นะครับที่ถูกกองทัพ russia ของเผด็จการปูตินปล้นไปตั้งแต่ปี 2014 ทำให้ยูเครนนั้นโจมตีฐานทัพ russia บ่อยครั้งใน Crimea นะครับโดยกล่าวว่าพวกมันเป็นเป้าหมายที่ถูกต้องตามกฎหมายในสงครามที่ดำเนินการอยู่นะครับ โดยช่องเทเลแกรมแคว้น Crimea นะครับได้เผยแพร่ภาพถ่ายดาวเทียมโดยยืนยันว่าได้เกิดเพลิงไหม้ในหมู่บ้านวีทีโนนะครับใกล้กับศูนย์กลางเครือข่ายห้วงอวกาศของ russia นะครับ โดยดาวเทียมนั้นระบุว่าได้เห็นเหตุเพลิงไหม้2ครั้งใกล้กับหน่วยบัญชาการและหน่วยวัดที่แยกกันที่ 40 ของกองทัพ russia นะครับหรือที่เรียกว่าศูนย์การสื่อสารอวกาศระยะไกลของกองทัพ russia นะครับตามที่ช่องเทเลแกรมดังกล่าวระบุไว้โดยมีวิดีโอเผยแพร่บนโลกโซเชียลมีเดียเผยให้เห็นถึงเพลิงไหม้ครั้งใหญ่นะครับตามการรายงานในแหลม Crimea ภายหลังจากการโจมตีอย่างแม่นยำของ ATACMS ของยูเครนงานนี้ก็ส่งผลให้เผด็จการปูตินปวดหัวอีกแล้วนะครับสถานีอวกาศเหล่านี้นะครับพี่น้องหรือศูนย์ควบคุมอวกาศเหล่านี้มีราคาแพงมากๆเลยนะครับโดนโจมตีด้วยของใหญ่ยูเครน ATACMS นะครับที่รับมอบจากอเมริกาถล่มโจมตีใส่ไม่ยั้งจะทำให้เกิดไฟลุกโชติช่วงชัชวาลเสียหายยับเยินไปอย่างมากแน่นอนนะครับพี่น้องคาดว่าส่งทหาร russia ไปเกิดใหม่รายงานตัวกับพระรอดหรือโยวานต่อไปแน่นอนจากผลกรรมที่ตามสนองพวกเขาเองนะครับที่มาประจำการที่ศูนย์อวกาศบริเวณแคว้น Crimea แห่งนี้ก่อนนะครับที่เป็นดินแดนของยูเครนเดิมแล้วมาปล้นประเทศยูเครนไปสุดท้ายกรรมก็ตามสนองแบบนี้นะครับพี่น้องเพราะว่ามาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์ต่อมาครับเหตุการณ์ที่ระเบิดรุนแรงมากๆนะครับของยานเกราะรถถังเทพของกองทัพ russia ที่ถูกเล่นงานโดยน้ำมือของกองทัพยูเครนนะครับที่ใช้โดรนพลีชีพและอาวุธหนักถล่มโจมตีใส่ไม่ยั้งแบบนี้ที่ทหารยูเครนถ่ายไว้ได้ด้วยนะครับพี่น้องตามภาพวิดีโอที่เห็นคลิปแรกนี้นะครับเป็นการระเบิดอย่างรุนแรงของรถถังเทพของกองทัพ russia ครับที่มีกระสุนปืนใหญ่รถถังอยู่ในป้อมปืนรถถังสุดท้ายก็ชะตาขาดนะครับถูกกองทัพยูเครนเล่นงานจนทำให้ระเบิดเถิดเทิงเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีในที่สุดนะครับและฉากต่อมานั้นก็เป็นการระเบิดอย่างรุนแรงจริงๆนะครับโดรนพลีชีพยูเครนถล่มรถบรรทุกที่คาดว่าบรรทุกกระสุนของทหาร russia นะครับพี่น้องสตึมใส่ไม่ยั้งแบบนี้นะครับพี่น้องจนทำให้เกิดระเบิดอย่างรุนแรงมากๆจริงๆนะครับพี่น้องจากรถบรรทุกกระสุนคันเล็กๆครับกลายเป็นดอกไม้ไฟดีๆนี่เองนะครับพี่น้องระเบิดเถิดเทิงเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีเลยทีเดียวซัดตุ้มไม่ยั้งเลยนะครับงานนี้คาดว่าถ้ามีทหาร russia ประจำการอยู่ดับสยองแน่นอนยังมีภาพการระเบิดอย่างรุนแรงของรถถังเทพของกองทัพ russia ครับถูกทำลายด้วยโดรนพลีชีพราคาถูกของกองทัพยูเครนที่ถล่มโจมตีซัดตึมใส่ไม่ยั้งแบบนี้นะครับพี่น้องจนส่งผลให้ ป้อมปืนที่เป็นเหล็กแข็งๆของรถถังเทพของกองทัพ russia นะครับที่ว่าเก่งนักเก่งหนาสุดท้ายก็กลายเป็นเครื่องพ่นไฟหรือดอกไม้ไฟดีนี่เองนะครับสัตตึมสัตตึมไม่เหลือเลยไม่รู้ว่าแอดมินจะลงคลิปได้หรือไม่นะครับระเบิดบ่อยครั้งเหลือเกินอาจจะทำให้ YouTube จับเนื้อหารุนแรงได้นะครับแต่ถ้าลงได้ท่านผู้ชมก็จะได้เห็นคลิปนี้นะครับคลิปความสะใจของฝั่งยูเครนนี้นะครับพี่น้องที่ต้องการทำลายรถถังหรือทหาร russia ให้สิ้นซากให้หายไปจากพื้นที่ของยูเครนต่อไปนะครับเพราะว่าไม่อยากให้ใครมาปล้นแผ่นดินของตัวเองแน่นอนนะครับเพราะว่าทหาร russia ผู้รุกรานนั้นมาปล้นแผ่นดินยูเครนไปหลายปีแล้วนะครับพี่น้องสงครามล่าสุดก็2ปีกว่าแล้วและก่อนหน้านั้นก็ที่ Crimea อีกตั้งแต่ปี 2014 แล้วนะครับงานนี้ทหาร russia หรือยานเกราะรถถังเทพ russia อยู่ตรงไหนของพื้นที่ของประเทศยูเครนก็จะต้องถูกจัดหนักจัดเต็มจากอาวุธหนักอาวุธเบาของกองทัพยูเครนอีกเยอะแยะต่อไปมากมายแน่นอนนะครับและเหตุการณ์สุดท้ายนะครับเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพยูเครนได้ใช้โดรนสอดแนมตรวจพบว่ามียุทโธปกรณ์ขั้นเทพของกองทัพ russia ของเผด็จการปูตินที่คาดว่าน่าจะเป็นขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานของกองทัพ russia นะครับที่ถูกระบุไว้ในข่าวนี้ได้วิ่งมาในพื้นที่ป่าละเมาะแห่งนี้นะครับพี่น้องสุดท้ายก็ชะตาขาดนะครับเมื่อได้ถูกกองทัพยูเครนจับได้ด้วยโดรนสอดแนมของกองทัพยูเครนและหลังจากนั้นไม่นานก็มีภาพเหตุการณ์ที่ทหาร russia ที่เป็นพลประจำรถนะครับได้ออกมาจากบริเวณรถคันดังกล่าวจากนั้นก็ถูกโจมตีด้วยจรวดแบบ cluster ของกองทัพยูเครนนะครับถล่มซัดตึมซัดตึมใส่ไม่ยั้งแบบนี้จะทำให้กระสุนแบบ cluster กระจายกระจายตกใส่หัวตกใส่ตัวของทหาร russia ผู้รุกรานครับจนทำให้มีภาพเหตุการณ์ที่ทหาร russia ได้ขนเพื่อนที่ได้รับบาดเจ็บนะครับหรือสีม่วงแท่งไปแล้วก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับพี่น้องรีบออกไปปฐมพยาบาลหรือไปรักษาพยาบาลต่อไปนะครับพี่น้องซึ่งก็กองทัพยูเครนก็ไม่ได้โจมตีช่วงเวลานี้นะครับพี่น้องซึ่งก็แสดงเห็นว่าทหาร russia ได้มีผู้บาดเจ็บแน่นอนนะครับจากการโจมตีจากจรวดแบบ cluster ของยูเครนนะครับพี่น้องงานนี้ก็ถือได้ว่าให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวก็ว่าได้นะครับเพราะว่าไปด้วยเขาก่อนชื่อว่าได้สุดท้ายมาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวแบบนี้นี่เองก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อให้พลาดข่าวสารดีมาต่อไปขอบคุณมากครับ